สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าคนอ้วน นะคะ กินอะไรบ้าง ถ้าเกิดจะเป็นข้าว นี่ค่ะ ไขมันล้วนๆ แต่ถ้าเป็นคนอ้วนกินของกินนะคะ หวานหลังจากกินข้าวตรงนี้บัวลอยแป้งค่ะ ใส่กะทิค่ะ หวานเจี๊ยบ เราเป็นคนอ้วนเราต้องกินค่ะ บัวลอยนี่ค่ะ แล้วก็ลืมบอกไป คนอ้วนต้องกินน้ำจากหลังอาหาร ก็คือน้ำแดงค่ะ รับเซน้ำแดงนะคะ กินก่อนนะคะ แค่เป็นคนอ้วนค่ะฉันกินได้ คนผอมกินไม่ได้ ปลาหมึกก็ อร่อย ตั้งแต่วันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บาย เข้าใจคิด